สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งรายการมวยวันนี้จะมีมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นนัดชิงชนะเลิศ แล้วก็จะมีชิงลำดับที่สามนะครับ โปรแกรมมวยมีคู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นชิงที่สาม ของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ระหว่างเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง วันนี้จะพบกับคู่ปรับเก่านะครับ ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ และมวยคู่ที่สองนั้นเป็นเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ ซึ่งเพชรสังวานได้รับคัดเลือกเป็นคู่มวยดูเดือดแห่งปี ประจำปีนี้นะครับ ของเวทีมวยช่องเจ็ดสี ซึ่งการชกในครั้งนั้นพบกับเจ้ายอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับ วันนี้เพชรสังวานสอสมานกาเมนจะพบกับเพชรนำโชคออสตึกแดงที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ และคู่รองคู่เอกของรายการนะครับ คู่ที่สามเป็นยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ หรือเจ้ายอดเหล็กเพชร ที่เด็ด เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้พบกับเฟอร์รารี่แฟร์แท็ก ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ ระหว่างเจ้าฉลามเสือนายกเอท่าสลาพบกับปราบพิภพเอราวัณ ซึ่งทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ มาถึงคู่แรกของรายการนะครับ เป็นการชิงลำดับที่สามของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ ระหว่างเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ วันนี้ พบกับคู่ปรับเก่าเจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์หรือเจ้ากบภูเขาคูต้อมบัวขาว มวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนี่เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับ มวยตัวนี้จากนครศรีธรรมราช คนนี้เจ้าเพชรอ่าวไทยเคยชนะพลิกล็อกมา โดยสี่ยกนะครับ กลางยกสี่นี่เป็นรองถึง ยี่สิบหนึ่ง นะครับ เป็นรองทางด้านฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ ฟอร์มหลังของ ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงก็มีชนะคะแนนปราบพิภพเอราวัณ แล้วก็มาแพ้นอกยกที่สามปราบพิภพเอราวัณนะครับ วันนั้นเป็นต่ออยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบหนึ่ง นะครับ เดินไล่อัดไล่ถล่มเจ้าปราบพิภพแทบลาลงนะครับ พอดีได้จังหวะเตะปราบพิภพต่อยหมัดสวนครับ หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับ วันนั้นภาย ภายนอก พลิกล็อกให้กับปราบพิภพเอราวัณ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรพลังชัยสอพจน์ขิดชัยที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับ หรือเจ้าโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบาน แล้วก็มาชนะคะแนนฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับวันนั้น ต่อยอยู่สี่ยกเนี่ยกลางกลางยกสี่เป็นรองถึงยี่สิบหนึ่งนะครับสิบห้าหนึ่งยี่สิบหนึ่ง ปลายยกก็มาเร่งออกแข้งนะครับวางแข้งแล้วก็มีเข่าใน ฟันศอกทำเอาเจ้าฟ้าสยามมีแผลแตกนะครับ หมดยกสี่ก็มาเป็นรองอยู่สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับยกที่ห้าออกมาลักษณะชิงดำไกลๆนะครับแล้วก็ขยันออกอาวุธ หมดยกก็เป็นรองฟ้าสยามอยู่ สองหนึ่งครับประมาณสองหนึ่งกรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ชนะคะแนนไปนะครับสำหรับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง และรอบสี่คนสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามเสือในอาทิตย์ศาลานะครับ และรอบสี่คนสุดท้ายนะครับก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามเสือในนายกเอท่าศาลานะครับ วันนั้นต่อยเบียดนะครับต่อยเบียดออกอาวุธได้ดีกว่านะครับแต่ว่า ราคาก็เทไปทางด้านฉลามเสือนะครับสุดท้ายก็ พลิกพ่ายคะแนนให้กับฉลามเสือ ในเอท่าศาลาไปนะครับวันนั้น มาถึงทางด้านเจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์หรือเจ้ากบภูเขาคูต้อมบัวขาวนะครับ ซึ่งเป็นมวยจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับสำหรับเจ้าฟ้าสยามหรือกบภูเขาเนี่ย ช่วงต้นต้นมวยรอบนะครับต้นต้นมวยรอบปูนเสือเนี่ยมาซ้อมอยู่กับ ค่าย พี เค ของเสียแขกนะครับ มี ความหนักแรงขึ้นเยอะนะครับแกร่งขึ้นเยอะ ปกติก็ซ้อมอยู่กับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดนะครับลูกปั้มทีของตีนี่แข็งแกร่งนะครับแทงหนักแทงแรง เป็นมวยที่มีลำหักลำโค่นดีนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกที่สี่เป็นหนึ่งอำนาจมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนลูกคูอินดาบเรนสารคาม แล้วก็มาชนะนอกยกที่สี่มังกรยกที่เอ็นมวยไทย ต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับซึ่งพันสิงห์นี่ ได้สิทธิ์เข้ารอบมาต่อยแทนเจ้า ซันโวบูมเด็กเซียนนะครับซันโวก็ได้ถอนไป แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับวันนั้นคู่ชกวันนี้เนี่ยเป็นต่อถึง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด แต่ว่าก็ พลิกพ่ายคะแนนมา เสร็จแล้วก็มาชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทอีกครั้งนะครับหมดยก ราคาข้ามไปที่พันสิงห์ต่อ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่ากรรมการก็รวบรวม คะแนนให้ชนะคะแนนพันสิงห์ไป รอบสี่คนสุดท้ายนะครับก็มาแพ้คะแนนให้กับปราบพิภพเอราวัณนะครับ ยกสองยกสามปราบพิภพทำท่าจะสู้ไม่ได้ครับเป็นรองอยู่ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับที่สี่วางแข้งเตะแล้วพับเตะแล้วคานะครับ เจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์แก้ไม่ได้ครับ พลิกพ่ายคะแนนไป ในครั้งนั้นนะครับอดเข้าชิงในรอบ ปูนเสือครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ความหนักแรงอยู่ที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับแต่ว่า จากการพ่ายแพ้สองครั้งติดครับ จากการพ่ายแพ้ให้กับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงแล้วก็แพ้ปราบพิภพนะครับ ทำให้ความมั่นใจลดน้อยลงนะครับ วันนี้นะครับเจอคู่ปรับเก่ากับทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงซึ่ง ซึ่งมีรูปร่างสูงยาวอาวุธหนักแรงเช่นกันนะครับ แต่ผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับมวยคู่นี้เปิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับใครต่อรองนะครับ เกรดก่อนชกนี่เป็นใครต่อรองนะครับผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับ เห็นได้ว่าช่วงหลังๆนะครับเจ้าฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นี่เร่งออกอาวุธนะครับยกต้นๆพอเร่งออกอาวุธ มักจะเหี่ยวปลายนะครับ อย่างเช่นต่อยกับพันสิงห์นี่ก็เป็นต่อถึงประมาณสิบกว่าหนึ่งนะครับ ก็เกือบพลิกพ่ายมานะครับเกือบพ่าย เพชรอ่าวไทยนี่ก็สิบห้าถึงยี่สิบหนึ่งก็พลิกเช่นกันนะครับเร่งเร่งมากครับยกต้นๆวันเจอกับปราบพิภพก็เร่งเกินไปนะครับเร่งท้ายๆก็หมดแรงนะครับแผ่วปลาย วันนี้นะครับถ้าทางด้านฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับวางแผนการชกดีๆนะครับ ไม่เร่งมากนะครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยเก็บอาวุธค่อยโต้ค่อยเดินออกอาวุธนะครับ ผมว่าท้ายๆเอาอยู่นะครับเพราะความหนักความแรงอาวุธคมกว่านะครับเสียเปรียบเพียงรูปร่างอย่างเดียวนะครับผมอยากให้เล่นไปที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ครับ คู่เปิดหัวของรายการวันนี้ซึ่งเป็นการชิง ลำดับที่สามของมวยรอบปูนเสือนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการชกกันระหว่างเจ้าเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย หรือเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับมวยจากพลับพลาชัยบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลคู่มวยดูเดือดแห่งปี ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีประจำปีนี้นะครับวันนั้นชกกับยอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นมวยคู่ดูเดือดแห่งปีนะครับ วันนี้มาชกกับทางด้านเพชรนำโชคออดตึกแดงนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษ เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับหรือเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย มวยจากพลับพลาชัยบุรีรัมย์นะครับ ช่วงหลังในฟอร์มดีวันดีคืนนะครับชื่อเดิมก็คือเจ้าตรงตยนะครับ ตรงตยสอสมานกาเมนนะครับหรือเจ้าตรงตยปอพินพัฒน์เดิม เจ้าเพชรสังวานนี่เป็นมวยแข็งแกร่งนะครับ เตะขานะครับเตะแรงตีนแดงครับหมัดหนักศอกคมโดยเฉพาะศอกระยะประชิดนี่ฟันได้หนักได้แรงนะครับเข่าในยัดไส้แทงลึกแทงแรงครับมวยตัวนี้อนาคตไกลนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้านำพลศักดิ์รังสิตที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ไปแพ้คะแนนอาริสสเดชพันธ์ที่อตก แล้วก็ไปแพ้คะแนนยอดมนุษย์นายเอท่าสาลานะครับวันนั้นขึ้นมาเป็นต่ออยู่ ห้าหนึ่งหกหนึ่ง สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะครับแพ้คะแนนให้กับยอดมนุษย์ นายเอท่าสาลานะครับแล้วก็มาแก้มือกันอีกครั้งกับยอดมนุษย์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับครั้งนี้ก็เอาชนะน็อกไปในยกที่สี่แก้มือได้สำเร็จ ไฟต่อมาก็มาชนะน็อกยกที่สามเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับวันนั้นไปแทนนะครับเพชรสังวานได้ใหญ่แต่ว่าขึ้นมาชกก็เป็นรองอยู่ ห้าหนึ่งหกหนึ่ง สุดท้ายก็เอาชนะน็อกมาได้นะครับในยกที่สาม มวยตัวนี้นะครับยิ่งชกยิ่งแกร่งนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งเป็นมวยมีอนาคตนะครับ โดยเฉพาะต้นๆนี่ชอบเปิดหน้ารับอาวุธนะครับชอบลองของนะครับชอบแลกชอบชน แต่ว่าท้ายๆนี่ถ้าต่อยเพชรสังวานไม่อยู่นะครับ มวยตัวนี้เดินอัดเดินแทงนะครับ ต่อยหมัดฟันศอกปั้มตีนะครับยัดไส้รุนแรงแทบทะลุนะครับเป็นมวยเด็กหนุ่มที่มีอนาคต มาถึงทางด้านคู่ชกนะครับเพชรนำโชคออสตึกแดงนะครับหรือเจ้าเพชรนำโชคสจารุวรรณนะครับจากศรีสะเกษ เป็นมวย ตีนซ้ายแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธแรงทุกลูกกระดูกมวยดีนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนป่าศักดิ์สยิ่งเจริญการช่างที่อุบล แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ายางดำสทเหี่ยวบางแสนนะครับ ไฟต่อมาก็มาต่อยกับเพชรรุ่งเพชรเจริญนะครับแพ้นอกยกที่สี่ แล้วก็ไปแพ้คะแนนเจ้าฟ้าวิเศษลักชาตินะครับที่อตก วันนั้นต่อยกับฟ้าวิเศษนะครับ เตะขาต่อยหมัดทำเอาเจ้าฟ้าวิเศษลักชาติเนี่ยแทบลาลงเช่นกันนะครับต้นๆแต่ว่ายกสามเนี่ยฟ้าวิเศษเล็กเนี่ยฟ้าวิเศษเดินจับตีปั้มตีนะครับเพชรนำโชคออกอาการยอมนะครับโดนเข่าโดนบี้ โดนหนักๆยอมครับแพ้คะแนนขาดรอยชนะคะแนนไม้สังดำสยิ่งเจริญการช่างที่อตกเช่นกัน ไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรอรุณคบพัสดุพันภูเก็ตที่นนทบุรีนะครับที่อตก มวยคู่นี้นะครับเพชรนำโชคในกระดูกดีตีนซ้ายหนักแรงนะครับ ต้นๆอันตรายแน่นอนครับเพชรสังวานชอบแลกนะครับชอบลองของ เจอหนักๆแรงๆนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเพชรนำโชคออตึกแดงเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ ทางด้านเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับช่วงหลังในร่างกายแกร่งนะครับ กระดูกดีขึ้นกว่าเดิม จิตใจกำลังห้าวหาญนะครับรางวัลมวยดูเดือดแห่งปีนี้การันตีได้นะครับ ผมว่าเพชรนำโชคออตึกแดง ถ้าเอาเพชรสังวานไม่อยู่นะครับ มีสิทธิ์โดนน็อกเช่นกันนะครับ รอดูก่อนนะครับสองยกถ้าไม่หลับไม่ล่วงไม่หล่น ผมอยากให้เล่น เพชรสังวาน สอกาแฟมวยไทยเป็นทีเด็ดในวันนี้นะครับ ผมว่าท้ายๆเอาอยู่ครับ กระดูกกระเดี่ยวเป็นรองนิดหน่อยนะครับความสดความใหญ่ไม่เป็นรองครับท้ายๆอัดกระจายนะครับผมชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานคาเมน หรือเจ้าเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยครับ มาถึงมวยคู่ที่สามนะครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับหรือเจ้ายอดเหล็กเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้า ยอดเหล็กเพชรอแสงทวีนะครับคนเหล็กเมืองเกินร้อยนะครับตัวเดียวกัน ประเภทเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวครับ เตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงครับมวยตัวนี้แกร่งทั่วแผ่นนะครับประเภทคนเหล็กนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะแพ้คะแนนก้าวหน้า พีเคแสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็มาแพ้คะแนนรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับที่ราชดำเนิน แล้วก็ไปแพ้คะแนนตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับ วันนั้นต่อสองปอนด์ ก็พ่ายความใหญ่ความหนักของเจ้าตะเภาแก้วนะครับ ไฟสุดท้ายกลับมาซ้อมนะครับซ้อมดีที่เซ็นทรัลโคราชนะครับก็มาพลิกชนะคะแนนเจ้าเสกสรรอขวัญเมืองครับวันนั้นขึ้นมาเป็นรองอยู่พอสมควร ต่อยไปต่อยมาเตะขาต่อยหมัดไล่แขนปั้มตีนะครับ ทางเสกสรรทำอะไรไม่ได้ครับท้ายๆ พ่ายคะแนนให้กับเจ้ายอดเหล็กเพชรออัจฉริยะไป มาถึงคู่ชกนะครับเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กนะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บกับมวยตัวนี้คู่นี้ต่อยกันน้ำเทียมหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กหรือเจ้าเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยนะครับ มวยจากใต้ตีนขวาหนักแรงนะครับ อาวุธคมทุกลูกครับเป็นมวยเด็กที่เก่งเร็วเก่งเร็วเกินตัวครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนมหาเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่สุราษฎร์นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าชาโดสวนหารปีกไม้ที่สุราษฎร์เช่นกัน แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเมืองไทยคลองสนภูรีสอร์ทที่บุรีรัมย์นะครับ วันนั้นได้ ต่อน้ำหนักนะครับแต่ว่าก็เอาชนะคะแนนเมืองไทยมา ต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าที่ลุมพินีนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่นครศรีธรรมราช ที่ปักใต้นะครับที่ นครศรี แล้วไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัย ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ วันนั้นนะครับ กลางๆยกสี่นี่เป็นรองเกือบสี่สิบหนึ่งนะครับสี่สิบห้าสิบหนึ่ง พอปลายยกสี่มาเร่งออกแข้งออกอะไรนิดหน่อยนะครับราคาไหลเหลือยี่สิบนะครับยี่สิบรองนะครับสิบแปดหนึ่งยี่สิบรอง แล้วยกห้ามาวางแข้งสามสี่ดอกนะครับ แต่ว่าทางทักษิณเล็กก็โต้อยู่ตลอดนะครับราคาไหลรองเหลือสามต่อห้ารอง หมดยกที่ห้านะครับกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้ทางด้าน เฟอร์รารี่ชนะคะแนนไปนะครับทำให้ทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าหรือเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยเนี่ย พ่ายคะแนนให้กับ ทางด้านเฟอร์รารี่ไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวอยู่หลายประการครับวันนั้นทำให้กรรมการช่องเจ็ดสีโดนพักงานไปสองท่านนะครับ ซึ่งสาเหตุมาจากการตัดสิน
แจ้งไตรมาสไตรมาสสองศูนย์
ให้ทางด้านเฟอร์รารี่ชนะคะแนนทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยไปนะครับ
ไทยด่วน เหตุสองวอสี่
สำหรับมวยคู่ที่สามของรายการนี้นะครับระหว่างเจ้า ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับซึ่งซ้อมอยู่ค่ายที่เก้าเก้ากับเฮียตี พบกับทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับของทีมงานแฟร์เทค ผม ยังมองว่าทางด้านยอดเหล็กเพชรเนี่ยการผ่านมวยดีกว่านะครับกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับถึงจะเสียเปรียบรูปร่างเตี้ยสั้นกว่านะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรง ของเจ้าคนเหล็กจากเมืองคนร้อยเนี่ยไม่เป็นรองนะครับแล้วก็ทางทีมงานเฮียตีนะครับหน้าเสือของเฮียตีเนี่ยไม่เป็นรองครับช่องเจ็ดสี มีโอกาสเตะขาต่อยหมัดล่วงหล่นได้ง่ายๆนะครับวันนี้นะครับ เล่นเกมสั้นเกมยาวไม่เป็นรองนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชร ถ้าเฟอร์รารี่จะเข้าไปจับทีปั้มตีนะครับมีโอกาสพลาดโดนหมัด ระยะประชิดมีสิทธิ์โดนศอกล่วงได้นะครับ ผมอยากให้เล่นไปที่ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับวันนี้นะครับเป็นมวยชอบอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ทีนี้มาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับเป็นมวย ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับระหว่างเจ้าฉลามเสือในเวทาศาลากับ ทางด้านเจ้าปราบพิภพเอราวัณนะครับ ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ฉลามเสือในเวทาศาลาหรือเจ้าฉลามขาวอบตสาโรจน์นะครับมวยจากนครศรีธรรมราช ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับเป็นรองแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิต มวยตัวนี้เข่าแหลมแทงเจ็บครับช่วงหลังนะครับมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะครับ รูปร่างสูงใหญ่น้ำหนักเนี้ยต่อยดีนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือ เป็นมวยที่มีอนาคตครับอาวุธหนักแรงช่วงหลังมีเหลี่ยมกระตุก มีการวางเกมที่ดีนะครับรูปร่างใหญ่ขึ้นมาเยอะ นะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ไปชนะนอกยกที่สี่บัลลังก์ทรัพย์สสลาชีพ ที่ช่องเจ็ดสีเช่นกัน แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับที่ช่องเจ็ดสี วันนั้นหลายท่านมองว่าไม่แพ้นะครับแต่ว่า ด้วยความขยันของดาบดำแล้วก็หน้าเสือของทางด้านเฮียตีที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับทำให้กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ดาบดำชนะคะแนนไป ต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนดาบดำปตททองทวี ได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายมานะครับ รอบสี่คนสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงพลิกล็อกครับวันนั้น ต้นๆเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าท้ายๆก็ ปล้ำทีวางแข้งนะครับ อาศัยหลักเหลี่ยมความฉลาด แสงเข้าป้ายมานะครับได้มาชิงชนะเลิศกับทางด้านปราบพิภพเอราวัณนะครับ มาถึงทางด้านปราบพิภพเอราวัณนะครับมวยจากสงขลาครับ อยู่กับผู้หมวดเกียรติศักดิ์มูดอนะครับหรือบังลี ช่วงแรกๆก็มีทางด้านโมโนสิงห์เก้าแสนนะครับเป็นคนจับเป้า ดูแลการฟิตซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับ ช่วง ท้ายๆก็มาเก็บตัวอยู่ที่ค่าย ของอันสุขุมวิทนะครับอันสุขุมวิทยิม ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรชัยนาทหมูปิ้งอร่อยชุงเบยนะครับที่นนทบุรี แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าหยกมังกร เอส ที ดี แอนด์ทรานสปอร์ตนะครับที่อตก แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ลุมพินีนะครับ ต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยนะครับวันนั้นขึ้นมาต้นต้นเบียดนะครับแต่ว่าท้ายๆก็ เตะสอนเชิงเจ้าเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยนะครับ ต่อมาก็มาชนะนอกยกที่สามเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นเป็นรอง สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบหนึ่งนะครับโดนถล่มโดนขย่ำอยู่ ก็บวกหมัดซ้ายครับทำเอาทางด้านเพชรอ่าวไทยในหลับกลางอากาศเลยนะครับ ภายนอกไปพลิกล็อกในยกที่สาม ต่อมาก็ชนะคะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับ วันนั้นต้นๆก็ เจอหมัดเจอเข่าของดาบดำเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับท้ายๆก็วางแข้งพับ เตะแล้วพับเตะแล้วคาแล้วก็มีศอกเสริม ทำเอาทางด้านดาบดำปตททองทวีนี่เลือดอาบนะครับ แล้วก็พ่ายคะแนนไปพลิกล็อก รอบสี่คนสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ เพราะนั้นต้นๆก็โดนเจ้าฟ้าสยามปั้มตี เตะขาต่อยหมัดออกอาการไป พอสมควรนะครับเป็นรองอยู่พอประมาณ ยกที่สี่ก็มาวางแข้งซ้ายเตะแล้วพับเตะแล้วคา ทำเอาทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์แก้ไม่ได้นะครับ พลิกพ่ายคะแนนไปอีกครั้งนะครับทำให้ทางด้าน ปราบพิภพเอราวัณเข้าชิงชนะเลิศในวันนี้ วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับระหว่างเจ้าฉลามเสือ กับปราบพิภพซึ่งเป็นมวยใต้ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับยังชอบไปที่ทางด้านฉลามเสือในเกท่าศาลานะครับ สูงยาวกว่านะครับร่างกายดีช่วงนี้นะครับร่างกายดีการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับ ต้นๆนะครับ ต่อยให้ละเอียดละเอียดนะครับอย่าไปเร่งมากนะครับเพราะว่าปราบพิภพเนี่ยต้นๆเขาไม่ออกอาวุธนะครับเขาจะเร่งยกสี่ เตะแล้วพับเตะแล้วคานะครับทางด้านฉลามเสือก็ต้องมีลูกบังลูกกันลูกโต้นะครับวางแผนดีๆได้สูงได้ใหญ่กว่านะครับลูกหนักลูกแรงก็ไม่เป็นรองนะครับ มีตีนขวามีเข่าในปั้มทีและมีหมัดมีศอกเสริม ผมมองว่าไม่มีม้วนเดียวแน่ครับเรทเปิดมาต้นๆเนี่ยปราบพิภพเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับน่าจะเป็นสิบเจ็ดหรือ
ราคาเรทนะครับราคาเรทล่วงหน้านะครับ เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงกับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเรทเปิดมาใครต่อรองนะครับ ซึ่งเป็นเพชรอ่าวไทยเคยชนะมาพลิกล็อกแรก ส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรสังวาลสอสมานการเม้นกับเพชรนำโชคออตตึกแดงนะครับ คู่นี้เรทเปิดมาที่เพชรสังวานต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับเพชรสังวานต่อ สิบเอ็ด แปด คู่ที่สามยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับพบกับทางด้าน เฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับที่หนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ เรทเปิดมาที่ยอดเหล็กเพชรเป็นต่อ ห้าสี่ นะครับและคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือที่ยี่สิบ ระหว่างฉลามเสือกับปราบพิภพนะครับเรทเปิดมาที่ปราบพิภพเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด ครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักนะครับมวยคู่ที่หนึ่งนะครับมวยรอบปูนเสือชิงอันดับที่สามเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงกับฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับ ทางด้านเพชรอ่าวไทยเนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัด ส่วนฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์มา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดห้า ฟ้าสยามลดอยู่ หนึ่งจุดห้า ปอนด์นะครับส่วนเพชรสังวานสสมานกาเมนเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด นะครับลด ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนเพชรนำโชคสจารุวรรณนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่สามยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มาเท่าพิกัดนะครับส่วนเฟอร์รารี่แฟร์เทคมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ และคู่ชิงชนะเลิศนะครับฉลามเสือนายเอียท่าสาลานะครับ มาเท่าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสาม นะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับมวยรอบปูนเสือนัดชิงชนะเลิศนะครับฉลามเสือนายเวท่าสาลามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสาม ลดอยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับปราบพิภพเอราวัณ มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เมื่อเช้านี่มีทางด้านเฟอร์รารี่ลดเยอะนะครับลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ ส่วนเพชรสังวานก็ลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์ลดอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นน้ำหนัก ลดมวยช่องเจ็ดสีเมื่อเช้านะครับ สรุปแล้วมวยชอบอาจารย์พรมนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับลดน้ำหนักเยอะนะครับวันนี้ลดน้ำหนักเยอะหน่อยแต่ว่าลูกหนักลูกแรงไม่เป็นรองนะครับเสียเปรียบรูปร่างนะครับถึงจะเคยแพ้มา แต่ว่าแพ้พลิกราคาแพงนะครับวันนี้เรทเปิดมาใครต่อรองไม่ห่างนะครับเข้าไปก่อนนะครับมีโอกาสได้ออกตัวบังทุนนะครับหนักแรงลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน ส่วนคู่ที่สองชอบไปที่เพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับนักชก คู่ดูเดือดแห่งปีของช่องเจ็ดสีประจำปีที่แล้วนะครับยังไม่ได้รับรางวัลวันนี้ลดอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ต้นต้นอันตรายหน่อยเพราะว่าเจอหนักเจอแรงแต่ว่าความเหนียว ความเหนียวความหนักความแรงไม่เป็นรองนะครับท้ายๆเอาอยู่ครับมีหมัดมีศอกคมกริบเข่าในแทงทะลุไส้นะครับผมชอบไปที่เพชรสังวานสสมานกาเมนส่วนคู่ที่สามนะครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับวันนี้เจอกับคู่ชกสูงยาวเหมือนเดิมนะครับมีลูกไล่แขนฟันศอกต่อยท้องเตะขานะครับรุ่นนำนอกได้ชอบไปที่ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับและคู่ชิงชนะเลิศนะครับฉลามเสือได้ใหญ่ได้ยาวนะครับวันนี้วางแผนการชกดีๆมีสิทธิ์คว้าแชมป์มาครองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหากผมวิเคราะห์ผิดพลาดไปหรือขาดตกบกพร่องในส่วนใดนะครับก็ขออภัย แฟนคลับมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนข้อมูลที่มันขาดตกขาดเหลือไปนะครับแฟนคลับที่ พอรู้ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย วันนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ